การเล่นแร่แปรธาตุเอ่อภาพจำแรก ๆ เลยก็คือพยายามเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่คนจะนึกถึงภาพนั้น
แต่วันนี้เราจะมาเออลองมองลึกลงไปในชุดข้อมูลที่เราเจอมาค่ะ ทั้งบันทึกเก่าๆ แล้วก็งานวิจัยใหม่ ๆ ด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้เสนอว่าศาสตร์โบราณนี้จริง ๆ อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ครับ โดยเฉพาะการตีความในเชิงพลังงาน หรือแนวคิดทางเลือกสมัยใหม่ ๆ ที่เอ่อมันค่อนข้างท้าทายความเข้าใจกระแสหลักของเราเหมือนกันนะ
ค่ะ มันเหมือนกับว่าชวนให้มองว่าการเล่นแร่แปรธาตุอาจไม่ใช่แค่เรื่องเอ่องมงายหรือความเชื่อเพ้อฝัน
อือหือ
อาจจะเป็นระบบความรู้ระบบหนึ่งเลย ที่พยายามอธิบายสสาร พลังงาน หรือแม้แต่ชีวิต ในมุมที่ต่างไปจากวิทยาศาสตร์ที่เราคุ้นเคยกัน แบบคนละเรื่องเลยก็ว่าได้
โอเค งั้นเราลองมาแกะดูแนวคิดหลักๆ จากข้อมูลชุดนี้กันนะครับ คือมีจุดหนึ่งที่น่าทึ่งมาก แนวคิดที่ว่าเอ่อสสารที่เราเห็นจับต้องได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่สิ่งสุดท้าย หรือสิ่งพื้นฐานที่สุด
อ๋อ ที่มาจากงานของแดนวินเทอร์ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ในงานเขียนที่เราดูกันเขาเสนอแนวคิดที่แบบค่อนข้างจะสุดโต่งนิด ๆ นะคะ ว่าทุกสิ่งเนี่ยเกิดจากอีเทอร์
อีเทอร์ที่เป็นเหมือนเอ่อพลังงานพื้นฐานที่ไหลเวียนอยู่ทั่วไป
ค่ะ แล้วแนวคิดนี้ยังบอกต่อด้วยว่าอีเทอร์เนี่ยก่อตัวเป็นรูปทรงเรขาคณิต
รูปทรงที่เรียกว่าทอรอยด์คล้ายๆโดนัท
โดนัท
ครับ ซึ่งไอ้รูปทรงนี้แหละคือโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ ของอะตอม ไม่ใช่อนุภาคแข็งๆ แบบที่เราเรียนกันมา
โห เป็นมุมมองที่ต่างจากฟิสิกส์ปัจจุบันมากเลยนะคะ แล้วถ้ามันไม่มีอนุภาคแบบที่เราเข้าใจ แล้วเอ่อการแปรธาตุในมุมนี้มันคือการเปลี่ยนอะไรกันแน่คะ
นั่นน่ะสิครับ คือถ้าตามแนวคิดนี้นะครับ การแปรธาตุเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนอนุภาคตรงๆ แต่มันเป็นการเปลี่ยนรูปทรง
รูปทรง
ครับ รูปทรงของคลื่นพลังงานในอีเทอร์ หรือที่เขาใช้คำว่า transfiguration นะครับ
transfiguration คือการเปลี่ยนรูปทรง
ใช่ครับ คือการจัดเรียงโครงสร้างพลังงานใหม่ จากรูปทรงของธาตุหนึ่งไปเป็นรูปทรงของอีกธาตุหนึ่ง เช่น จากเอ่อรูปทรงพลังงานของตะกั่วไปเป็นรูปทรงของทองคำ โดยไม่ได้ไปยุ่งกับนิวเคลียสแบบฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่เราเข้าใจ
การเปลี่ยนรูปทรงพลังงาน ฟังดูเป็นนามธรรมมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ ฟังดูเป็นนามธรรม
แต่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกัน ก็มีตัวอย่างที่เขาอ้างอิงจากสิ่งมีชีวิตด้วยนี่คะ อย่างเรื่องไก่
อ่าใช่ใช่ครับ เรื่องไก่ที่เอ่อสามารถสร้างแคลเซียมสำหรับเปลือกไข่ได้
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่อาหารที่ให้ไปไม่มีแคลเซียมเลย แต่มีโพแทสเซียมสูงแทน
อืมหรือเรื่องปูที่เหมือนจะเปลี่ยนแมกนีเซียมในน้ำทะเล ให้กลายเป็นแคลเซียมสำหรับสร้างกระดอง
แบบนี้ก็เหมือนว่า สิ่งมีชีวิตอาจจะทำการแปรธาตุในระดับชีวภาพได้เองเหรอคะ
นั่นคือสิ่งที่แหล่งข้อมูลพวกนี้พยายามจะเชื่อมโยงไปถึงครับ เขาเชื่อมไปถึงแนวคิดเรื่องไฟลึกลับ หรือพลังชีวิตที่ซ่อนอยู่ อย่างนักเล่นแร่แปรธาตุฟูคาเนลลี่ก็เคยพูดถึงเรื่องเอ่อสนามพลัง
สนามพลัง
ครับที่เกิดจากการจัดเรียงสสารบางอย่างอย่างเหมาะสม และมันอาจจะปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมาได้
แล้วในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขามีอธิบายเพิ่มเติมไหมคะ หรือว่าตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับกลไกอะไรพวกนี้ยังไงบ้าง
คือเขาไม่ได้ให้คำอธิบายเชิงกลไกแบบวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเป๊ะๆนะครับ แต่เขาเชื่อมโยงไปถึงการทดลองยุคหลังๆ อย่างของลิเซฟสกี้หรือปาเชโก
อ๋อ ที่มีรายงานว่าพบการก่อตัวของสิ่งมีชีวิตในสภาวะปลอดเชื้อน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ หลังจากให้ความร้อนสูงๆ หรือให้พลังงานไฟฟ้าเข้มข้นเข้าไป ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อว่า ไอ้ไฟหรือพลังงานที่ไปกระตุ้นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
หรืออาจจะเกี่ยวกับพลังจากตัวผู้ทดลองเอง แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็มีอ้างอิงไปถึงแนวนั้นเหมือนกันครับ อย่างกรณีของนีน่าคูลากิน่าที่มีรายงานเรื่องพลังจิตส่งผลทางกายภาพได้
โห ยิ่งฟังยิ่งแบบว่าลึกซึ้งและน่าค้นหามากขึ้นนะคะ แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องสสารพลังงานนะคะ ยังมีเรื่องสัญลักษณ์โบราณด้วย อย่างตารางวิเศษหรือ Magic Square
ครับที่นิโคลาส ฟลาเมลใช้
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเสนอว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ตารางตัวเลขธรรมดาธรรมดา
อืม อาจจะมีความหมายเชิงพลังงาน หรือเป็นโครงสร้างอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างธาตุโลหะ แล้วก็ดวงดาวอะไรทำนองนั้น
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้ามองในมุมของแหล่งข้อมูลที่เราสำรวจมานะครับ มันเหมือนจะชี้ไปที่แก่นเดียวกัน ที่นักเล่นแร่แปรธาตุหลาย ๆ คนเน้นย้ำมาตลอด ก็คือเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโลหะภายนอก
แต่เป็นการแปลธาตุภายในจิตใจ จิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติเอง
ใช่ครับ เพื่อไปสู่สภาวะที่เอ่อสมบูรณ์ขึ้นหรือพัฒนาขึ้น
น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าสสารเป็นแค่รูปทรงของพลังงานที่เปลี่ยนไปมาได้ แล้วก็มีไฟลึกลับอะไรสักอย่าง ที่เชื่อมโยงทุกสิ่ง มันเปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้เราคิดได้เยอะเลยนะคะ
ครับ บางทีขีดจำกัดของสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่กฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจในปัจจุบันเท่านั้น แต่อาจจะอยู่ที่ความเข้าใจในธรรมชาติที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่านั้นมากๆ ซึ่งศาสตร์โบราณอย่างการเล่นแร่แปรธาตุตามการตีความในข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็พยายามจะบอกใบ้เรามาตลอด
คำถามก็คือ เราพร้อมจะเปิดใจสำรวจความเป็นไปได้เหล่านั้นมากแค่ไหนใช่ไหมคะ
ครับ นั่นคือคำถามสำคัญเลย